สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทั้ง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย กว่าท่านแล้วเวลานี้นะครับ ผม เอฟ ซี ชมพระเครื่องรายการสำคัญมากๆรายการนี้ เอฟ ซี สังเกตดูนะครับ มีคราบขาวๆขึ้นเต็มเลยนะครับ เป็นการเปลี่ยนสภาพของมวลสารที่ใช้ในการจัดสร้างนะครับ ถือว่าเป็นมงคลมากๆนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปองค์หลวงปู่ทวด นะครับ รูปเหมือน นั่งขัดสมาธิเต็มองค์บนดอกบัวหรือดอกบุษบกนะครับ พลิกไปชมด้านหลังนั้นนะครับ ประทับนะครับตราฉลองครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีกาญจนาภิเษก ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ สุดยอดเข้มขลังชัดเจนในรายละเอียดมากๆสำหรับพระเครื่อง สำคัญนี้ ผมได้เลี่ยมกรอบพลาสติกไว้นะครับ แต่สมบูรณ์นะครับ ดูง่ายและคมชัดนะครับ ชัดเจนในรายละเอียดนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเครื่องที่เป็น มงคลและว่าเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมมากๆสำหรับรายการหลวงปู่ทวดนะครับ สุดยอดแห่งความเข้มขลัง ชัดเจนมากๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ Take Subscribe Take Share และ Take Review ทุกคลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณครับ